ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเวลาตกแต่งบ้านที่เยอะแยะเลยขนาดนั้น งั้นมาแต่งบ้านแบบเร่งด่วน ด้วยผนังสำเร็จรูป MC's Wall กันเถอะค่ะ ถึงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้ว ก็คงเป็นเทศกาลที่อบอุ่นและได้อยู่กับคนที่เรารักใช่ไหมคะ แต่บอกไว้เลยนะว่าที่ประเทศไทยถึงจะไม่มีหิมะเหมือนต่างประเทศเขา แต่เราก็สามารถแปลงบ้านให้เข้ากับบรรยากาศวันคริสต์มาสนั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่จะไปแนะนำไอเดียการแต่งบ้านวันคริสต์มาส เดี๋ยวเรามาบอกข้อดีของ MC's Wall ที่เหมาะกับการแต่งบ้านแบบเร่งด่วนกันเถอะค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือติดตั้งง่ายรวดเร็ว ไม่ต้องก่ออิฐฉาบปูนให้ยุ่งยากแค่ทากาวและยึดน็อตก็เสร็จแล้วค่ะ อย่างที่สองคือมีลวดลายให้เลือกหลากหลาย ทั้งลายอิฐลายหินลายไม้ และให้เข้ากับธีมคริสต์มาสได้เลย และอย่างที่สามนั่นคือน้ำหนักเบาขนย้ายสะดวกติดตั้งง่าย ไม่เปลืองแรงผู้หญิงอย่างเราก็สามารถติดตั้งได้ง่ายเลย อย่างสุดท้ายนั่นก็คือความทนทานนั่นเองค่ะ ใช้วัสดุคุณภาพดี ทนทาน ทนฝนทนแดด สีไม่ซีดจางง่ายๆด้วย ไอเดียแต่งบ้านวันคริสต์มาสแบบเร่งด่วนด้วย MC's Wall อย่างแรกคือสร้างมุมถ่ายรูปเก๋ๆ เลือกผนัง MC's Wall ลายอิฐสีแดง ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสกล่องของขวัญและไฟประดับ รับรองว่าได้รูปสวยๆไว้อวดเพื่อนแน่ๆ ได้ธีมวันคริสต์มาสในต่างประเทศสุดๆ อย่างที่สองคือตกแต่งผนังห้องรับแขก เลือกผนัง MC's Wall ลายหินอ่อนสีขาว เพื่อเพิ่มความหรูหรา ตกแต่งด้วยถุงเท้าวันคริสต์มาส ดาวประดับและเทียนหอม สร้างบรรยากาศอบอุ่นในเทศกาลวันคริสต์มาส อย่างที่สามคือแปลงโฉมห้องนอน เลือกผนัง MC's Wall ลายไม้สีน้ำตาล ให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง ตกแต่งด้วยหมอนอิง ลายคริสต์มาส ผ้าห่มนุ่มๆ และโคมไฟ สร้างบรรยากาศผ่อนคลายในวันคริสต์มาสอีฟนี่เอง แต่แต่แต่แล้วก็มีทิปเพิ่มเติมที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ อย่างแรกนะคะ การเลือกสีของผนัง MC's Wall ให้เข้ากับธีมนะคะ ก็ควรเลือกเป็นสีแดง หรือสีขาวหรือสีไม้ให้เข้ากับบรรยากาศวันคริสต์มาสนั่นเอง อย่างที่สองคือใช้ไฟประดับเทียนหอมหรือของตกแต่งอื่นๆ เพื่อเพิ่มบรรยากาศวันคริสต์มาสยิ่งขึ้น และอย่างสุดท้ายนะ ถ้าเปิดเพลงคริสต์มาสก็ยังสามารถสร้างบรรยากาศให้ดีสุดๆไปเลย หวังว่าไอเดียเหล่านี้นะ จะช่วยให้คุณแต่งบ้านวันคริสต์มาสได้อย่างรวดเร็วทันใจและสวยงามถูกใจ แม้มีเวลาจำกัดนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็ Merry Christmas นะคะ